เซอร์วิสบจกไทยอินเตอร์เนชั่นแนลโฟมประเสริฐยางยนต์ประเสริฐยางยนต์
เวลาพร้อมครับ
ไปแล้วฮะแดนเฟยี่ฮะ ไก่ทองยางยนต์ครับท็อปคาร์ออดิโอฮะ นเรศออโต้อิเล็กทริกฮะ ต่อไปครับผมร้านอาหารสมิลาซิมิลาซีสปอร์ตฮะต่อไปลีวิวัฒน์ฮะเก่งเบรกยนต์เอเชียนโกลการบอยคองเรนท็อปออโต้ไทยนิโตเรซิ่งเปอร์ฟอร์แมนนะ เท่านั้นแหละครับขอขอบคุณครับและยังที่ไม่ได้เอ่ยชื่ออีกก็ขอบคุณสนามแห่งนี้ด้วย รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจชลบผู้รักษาความปลอดภัยต่างๆครับขอบคุณมากครับ โอ้โหมีเบิ้ลนะ เพราะด้วยความแรงของเครื่องยนต์และน้ำหนักเครื่องทำให้เกิดอาการ under ได้เป็นบางจังหวะ โอ้ เมื่อกี้ไม่โดนนะเมื่อกี้ลมมันน่ะ
โดนไหมครับ โดนหนึ่งตัวใช่ไหมครับ
โดนเหรอ
54.35 บวก 2 เป็น 56.35 ครับ
แม่